โคตรดีโหโคตรดีจริงๆ อันนี้คือแบบ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
อันนี้คือดีมากอะไรที่ว่าแบบสุดสุด
ขอ สุด ที่สุดของในร้านพี่เลยขอหนึ่งอย่าง
คนขายครับ
คนขาย เอ๋ไอตัวนี้ยิ้มชอบชอบมาก ชอบอันนี้ชอบมีความสุขอ่ะมา
อ่ะสั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย
ถามพี่บอมเลย สั่งเอาทุกอย่างแน่เลยดูแล้ว นี่หม่าล่าฮะ
โอเคสั่งเผ็ดมากเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย
น้อย
อร่อยปะ
อร่อย
ลองชิมกระเจี๊ยบลองชิมกระเจี๊ยบ
ไปสั่งให้เขาใส่เพิ่มหรือเปล่าวะไม่เผ็ดอ่ะ ล็อคคิวครับโอ้โหผมมีแขกรับเชิญสุดพิเศษก็คือ
แขกเหรอ
หลานรักของผมทั้งสองคนนี่คนนี้เติมเต็มนี่ตั้งตานะฮะผมวันนี้เรามาที่ไหนกันคะพี่ตา
ที่ไหนจอร์จแฟร์
ที่ จอร์จเฮ้ยอาเขตไปรับมาเว้ยต้องรู้แบบว่ามาจ๊อดแฟร์ จ๊อดแฟร์อันนี้เป็นจ๊อดแฟร์ที่ใหม่เอ้าไม่สนใจกูเลยเพลงตรงนี้ก็คือจ๊อดแฟร์อีกหนึ่งที่
ไม่เดี๋ยวเราจะไปกินอะไรกันดีอ่ะ ใช่ไง
บอกเขาก่อน
ก็ใช่ตรงนี้เป็นจ๊อดแฟร์อีกหนึ่งที่
ตรงที่แดนเนรมิต
ตรงที่แดนเนรมิต
เบื่อ
เคยมาแดนเนรมิตเปล่า
ไม่เคยแต่พี่เขตเขาบอกว่าเขาเคยมาตั้งแต่สมัยที่เขาแบบเยาว์วัยอ่ะ
ใช่ผมเคยมาที่นี่รู้ป่ะผมทันนะเป็นรูปสมัยผมแบบเบบี
ก็อาเขตแก่ไงอ่ะ
แก่ไงอ่ะ
แก่แล้วเป็นยังไง ฮะ หน้าตายังดีอยู่ทำไมอ่ะ
วันนี้เราก็อยากให้พาทุกคนไปกินอาหารให้ได้ทั้งหมด4ประเทศ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าววันนี้ challenge พวกเราสี่คนเราต้องช่วยกัน
ให้เลือกคนละหนึ่งประเทศเลยเป็นของประเทศไทย
ฝรั่ง
ไม่อย่ามัดรวมดิคำว่าสี่ประเทศเว้ยเต็มมันต้องแบบ ประเทศอะไร
ญี่ปุ่น
อเมริกา
บ้าง
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อ้าว
ญี่ปุ่นอยู่ไปอะไร
เกาหลีแล้วกัน
นี่โอเค
อิตาลีไปเลย
อิตาลีอะไรอ่ะอิตาลีอะไรอ่ะเอ้ยไปอ่ะไปดูเดี๋ยวสี่ประเทศนะ
ไม่เราได้อะไรยัง
ฮะ
ได้อะไรยัง
ประเทศไทยใช่ไหมโคตรง่ายเลยอ่ะดูดิเต็มอ่ะมันแบบมีประเทศอะไรบ้างวะเนี่ย
ทำไมต้องคิดนานด้วยอ่ะเป็น
ประเทศ
ท่องประเทศก่อนไป
จีนพาไปกินจีนนี่
เดี๋ยวพี่เพ
นี่ไม่เอาไม่
นเลือกง่ายสุดเพราะพี่เพนจะกินเยอะสุดไง
นี่ไงหลานเขายังรู้เลย
หิวอ่ะโซนข้างหน้า อันเนี้ยจะเป็นโซนนั่งกินแล้วคือหลังจากเนี้ยก็คือจะเป็นโซนที่เราแบบสามารถเดินแล้วก็ซื้อแล้วก็กินได้
โซนนั่งกิน
ขอกินเลยได้ปะ เนี่ย
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแซลมอนนะครับผมเป็นซูชิกระทงนะฮะนี่คำละ10 บาทแล้วก็เป็นกระทงแบบนี้ฮะทุกคนเราก็สามารถหยิบได้ อันนี้คือถือว่าประสบความสำเร็จก่อนคือไปญี่ปุ่นชิมงาบ
คนเยอะ
เต็ม10เลย เฮ้ยอร่อยอ่ะเดี๋ยวขอคำนี้ อันนี้นะฮะ mission แรกของเราญี่ปุ่น นะฮะก็ได้แล้ว
ข้าวดีข้าวไม่แข็งเลย
ถือว่าอันที่1ประสบความสำเร็จแล้วนะฮะกับญี่ปุ่นนะฮะพี่ตาเก่งมากต่อไปเหลือไทยเกาหลีและ จีน เดี๋ยวไปดูนะครับผมอีกหนึ่งร้านนะฮะเดินมาสะดุดตาเลยครับผมนี่เป็นแบบว่าเป็นข้าวขยำ หมู
อะไรที่ร้านเขาจะมีหมูให้เราเลือกอยู่2แบบนั่นก็คือหมูทอดแบบปกติก็คือ
นี่เป็นไง
original แล้วก็จะมีแบบ3ชั้นคือใครที่แบบว่าชอบทานมันๆก็คือทานกับเป็นหมู3ชั้นได้เขาจะมีให้เราเลือกว่าแบบเป็นข้าวสวยแล้วเขาจะมีพริกน้ำปลาให้ด้วยส่วน2อันนี้คือมันจะมาแน่นๆเลยเดี๋ยวจะพาไปชิมดูว่าแบบมันจะเป็นยังไง
โห
เดี๋ยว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 
แต่ว่าร้านนี้คือพี่เขเขาเคยทานแล้ว
เดี๋ยวก่อนที่จะเปิดกล้องอ่ะเมื่อกี้พี่เพลงถามเขาใหญ่เลยนะว่ามีอะไรบ้างมีลมตัดออกด้วย
ใช่
นี่แหละหลานรัก
ได้ไหมไปแล้วนะ
ไปแล้วครับ
หืม
อะไร อาการเป็นยังไง
เฮ้ยอันนี้อร่อยหมูนุ่มมากแล้วคือน้ำยำเขามันมีความหวานที่แบบมันไม่ได้หวานเกินไปแล้วมันกินคู่กันกับแบบพริกที่มีกระเทียมมันแบบอร่อยมาก
Jolly Pork นะฮะผมนะฮะอยู่ซอย 2 เป็นข้าวขยำหมูนะแบบ original เลยนะครับใครมาที่ตลาดจ๊อดแฟร์นะผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยไปเดี๋ยวเราไปลุยร้านต่อไป Magic Oyster นั่นเองนะฮะสวัสดีครับผมโอ้ยร้านนี้ผมว่าเดินผ่านต้องเลี้ยวมาเลยเป็นคนชอบกิน oyster ให้ดูนะครับทุกคนโอ้ยขออนุญาตนะฮะนี่คือขนาด 3XL 2XL งั้นเอาตัวนี้ก็ได้ครับ เอาอย่างหนึ่ง 2 3อร่อยมาก โหต้องบอกว่าร้านอาหารเยอะมากนะฮะ มีครบทุกอย่างเลยอ่ะ100 กว่าร้านนะฮะ100 กว่าร้านนี่ไม่ใช่เงินนะฮะคือ100 กว่าร้านอาหารนะฮะอยู่ตรงนี้เยอะมากเพลงจบแซลมอนย่างแน่นอนเพลงเป็นคนชอบแซลมอนเดี๋ยวดูนะว่าเพลงจะเอาไม่เอารอดูเพลงเอาร้านนี้ใช่ไหม <laughs> เห็นไหม เขาเป็นคนชอบทานแซลมอน อ่ะพี่เขตขอหม่าล่าดีกว่า น่าจะเข้าโจทย์ของเขตแล้วนั่นก็คือจีนนี่เดินมาหมดแล้วนะไม่มีอาหารเกาหลีเลยเหรอ
เมื่อกี้ไงเต็มเลย
เออ อันนี้เราสามารถแบบว่าชาน้อยชามากแบบน้อยได้
ทำเผ็ดเยอะๆไม้หนึ่งเดี๋ยวเพลงจะให้เขาว่าจุ่มพริกเผ็ดๆหนึ่งไม้ ระหว่างนั้นนะช่วยยื้อเวลาพี่เขตให้หน่อยนะให้มันไปฝั่งนู้น
ไป
พี่เดินไปก่อนเดี๋ยวเพลงอ่ะรอตั้งตาก่อน
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
อะไรที่ว่าแบบสุด
สุดที่สุดของในร้านพี่เลยขอหนึ่งอย่าง
คนขาย
คนขาย เอ๋ไอตัวนี้ยิ้มชอบชอบมาก ชอบอันนี้ชอบมีความสุขอ่ะมาถามพี่บอมเลย
สั่งเลย
สั่งเอาทุกอย่างแน่เลยดูแล้ว
ร้านบาคูบาคูนะครับ
ครับผม
ก็มีเกี๊ยวซ่านะครับมี2รสชาติแบบธรรมดาแล้วก็แบบซอสมายองเนสไข่กุ้งครับแล้วก็มีไก่คาราเกะครับผมแล้วก็มีพิซซ่าญี่ปุ่น3รสชาตินะครับแบบธรรมดาแบบไข่ดาวแล้วก็แบบไข่กุ้ง ครับผมอาหารทุกอย่างของเราจะไม่เติมน้ำตาลแล้วก็ไม่ใช่ผงชูรสครับจะเป็นสูตรที่คิดค้นขึ้นมาเองกับน้องเชฟของผมน้องอาร์ม
โอ้ยคุณดีมากเลยนะฮะอันนี้อยู่ซอยที่ซอย4
นี้ล็อก F4
F4
7ครับผม
ครับผมมีอยู่ทุกวันพี่บอมมาร้านทุกวันไหมครับ
มาทุกวันครับผม
FC ดูมาทุกวัน
ใช่ครับยกเว้นวันที่ไม่มาครับ
นั่นแหละฮะ
มาทุกวันเลยครับ
โอเคฮะเดี๋ยวเรามารอชิมของพี่บอมกันครับ นู่นเจ้าของเขายืนดูข้างหลังนะคุยพูดดีๆนะ
พูดดีๆอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
ยังไม่ชิมเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขอไข่ในเตานะฮะก็คือเป็นขนมไข่ นั่นเองแต่เดี๋ยวให้ดูครับความพิเศษของร้านนี้มาโอเคนี่นะครับผมหูยถ่ายรูปก่อนเลยเร็ว น่ารักมากอันไหนไข่เค็มไหนครีมไม่รู้ แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงฮะคุณเลือกไข่ฟองอะไรครับติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
ตอนนี้
อ่ะลองดูว่าเป็นไส้อะไรฮะเฮ้ย อ๋อ ได้ร้อนร้อนอันเดี๋ยวค่อยกินก็ได้
ไส้ครีม
เฮ้ยเอาเคยอย่างนี้
มันหอมมากหอม
ไส้อะไร
หอมมันหอมกลิ่นเลย
ว้าว มันวัว ร้อน
แป้งหอมมาก
แป้งหอมมาก
ใช่แป้งหอมมาก
เริ่มอร่อยมาก
ก่อนที่จะไปกินร้านต่อไปกันนะคะ ทุกคนใครอยากจะให้เพลงไปทานร้านไหน หรือว่าอยากจะให้ไปทำอะไรก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ ทุกคนช่วยคอมเมนต์กันได้นะ ว่าอยากให้เพลงกับพี่เขตไปทำอะไร ยังไงก็เดี๋ยวเราจะไปกินร้านต่อไปกันเลยค่ะ
เฮ้ยร้านนู้นน่ะน่าอร่อย นี่หม่าล่าฮะ
โอเคสั่งเผ็ดมากเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย
อร่อยปะ
อร่อย
ลองชิมกระเจี๊ยบลองชิมกระเจี๊ยบ
ไปสั่งให้เขาใส่เพิ่มหรือเปล่าวะไม่เผ็ดอ่ะ
พี่คะ พี่จุ่มหม่าล่าเยอะๆอ่ะให้เพลงไม้หนึ่งนะ เอาแบบเผ็ดๆอ่ะไม้หนึ่งไม้หนึ่ง ไม้หนึ่งนะ ลองชิมใหม่ดิมันไม่เหมือนกันหรอแป๊บนึงเต็ม
มันชาเผ็ดมาก
ดูฉันเนี่ยเผ็ดกินเด็ดพริกทั้งอันเลยอ่ะ
ทำไม
ไม่พี่ เผ็ดพี่ นี่กินเผ็ดมากไม่ได้
มันไม่เผ็ดมาก
โหไอ้สัตว์ นี่นี่ไม่ใช่นี่ยิ่งกว่าลิ้นชายนะเป็นลิ้นกาแฟแล้วตอนนี้ โหดูร้องไห้อะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่ไหวอะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
สวัสดีครับ เอาทุเรียน
ทุเรียนลาวา
อันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นขนมเปี๊ยะเหรอครับ
ใช่ค่ะเปี๊ยะละไส้ข้างในเป็นทุเรียนค่ะใช้หมอนทอง
ว้าว อุ้ย
หมอนทองแท้แล้วข้างใน
เป็นลาวา
4 ชิ้นค่ะ
4 ชิ้นฮะ
ลองเลย
ลองเลย
ได้มาแล้วจ้าทุเรียนหมอนทุเรียนไส้หมอนทอง
ทุเรียนไส้หมอนทองแต่ทำเป็นไส้ลาวานั่นเอง
ใช่ พูดได้คำเดียวเลยนะ โคตรดี
จริงเหรอไหนคำนี้
โคตรดีอ่ะ โหโคตรดีจริงๆอันนี้คือแบบอันนี้คือดีมากมันกลิ่นทุเรียนแบบหอมอ่อนๆแล้วก็คือแป้งเขาอ่ะมันจะมีความเหนียวที่แบบพอเรากินเข้าไปอ่ะแล้วมันจะแบบมันเป็นเหนียวนุ่มอร่อยมาก
ฟินไหมครับ
เพลงรับประกันเลยนะว่าถ้าใครชอบกินทุเรียนอ่ะ อยากให้แวะมาร้านนี้อยากให้แวะมาคือห้ามพลาดเลยร้านนี้คืออร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อยจริง
อร่อยจริง ร้านกุ้งเต้นทุกคนเพลงสั่งไปแล้วนั่นก็คือยำกุ้งเต้นนะคะ
โอ้
ว้าวถ้วยละ 80
ถ้วยละ 80เอ้ย ดึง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  เอ้ยเหนื่อย อุ้ยมันยังเต้นอยู่เลย
กินเร็วๆพี่เพลง
เลยเร็วอุ้ยมันอุ้ย
ก็คือไม่ได้กินอะโดดออกหมดนะ
เออ
อร่อยมาก
ทั้งทานเร็วๆตัก
อึ๊บอึ๊ดเฮ้ยกินแล้วรู้สึกไม่ work ไม่ใช่ทาง
จะไม่กินแล้ว
นี่ดูโอ้โหมือโอ้โห
เผ็ดเลย
ฮะเป็ดเหรอ
รู้เลยมาจากจังหวัดอะไรเนี่ย
กินนมมันนะ มาจากจังหวัดอะไรเนี่ยโอ้โห
แซ่บ
แซ่บดูดิกินโอ้โห มาร้านนี้ครับผมอันนี้เป็นไอติมถั่วตัดผักชี
ค่ะ อันนี้จะเป็นไอศครีมของทางไต้หวันค่ะ ก็คือจะใส่มีแผ่นแป้งปูแล้วก็โรยด้วยตัวถั่วตัด
อ๋อ
แล้วก็จะใส่ไอศครีม3ลูก แล้วก็จะใส่ตัวผักชีค่ะ
เอาเผือกหนึ่งอันครับผมอันนี้เป็นเจ้าแรกในไทยเลยนะฮะเป็นคือปกติแล้วขนมนี้สามารถหาทานได้ที่ไต้หวันแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกเลยที่เป็นไอติมถั่วตัดผักชีนั่นเองนี่ฮะ โอ้ย กินครับ เฮ้ยอร่อยเขาชอบอ่ะ
มันอร่อยแบบแปลกๆเนาะ
จากใจนะไม่เคยไปไต้หวันไม่เคยเลยเฉียวอยู่ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย ดีอ่ะแต่หลักๆเลยนะแป้งถั่ว เลิศมาก
ไม่แล้วผักชีอ่ะ
ผักชีมันแปลกตรงเนี้ยผักชี ตัวแป้งของเขาเนี่ยจะเหนียวนุ่มหนึบกว่าแป้งโรตีฮะคือเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเขานะครับผม
สีเขียวคือผักเหรอ
ใช่
ใช่เป็นผักชี นะฮะอันนี้เป็น
แต่งงว่ามันมีความเข้ากันเนาะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะใครจะคิดว่าเราต้องกินไอติมกับผักชี
เข้ากันอย่างแปลก
เข้าอย่างแปลกๆ
จริงๆแล้วว่าผักชีมันจะมีกลิ่น เฉพาะของผักชีอ่ะพอเวลาเรากินไปอ่ะเราจะรู้ว่าแบบเป็นกลิ่นผักชีแต่พอมันมาอยู่กับอันเนี้ย
ใช่ มันไม่มีเพราะว่าต้องบอกว่าผักชีอ่ะเป็นผักอโรมาที่ค่อนข้างให้กลิ่นไม่เหม็นนะไม่ฉุน
ทำไมกินได้วะ แปลกอ่ะ มันไม่เหม็น
60 บาทบอกเลยว่าควรลองทานอย่างยิ่งบอกเลยว่าอร่อยแน่นอน เป็นยังไงบ้างฮะเด็กๆวันนี้อิ่ม
อิ่มมาก
อิ่มมากอิ่มไหม นี่เรายังเดินไม่ถึงครึ่งเลยนะ
ไม่เราคือดูดิ
ต้องซื้อกลับไปด้วยนี่อันนี้ก็ซื้อกลับไปเดี๋ยวไปฝากพีเตอร์
ไปบอกพ่อ
ฝากคุณพ่อหน่อยนะโอ้โหต้องบอกว่ามาวันเดียวยังไง
มันกินไม่อิ่ม
ไม่อิ่มไม่หมด
ไม่ใช่ไม่อิ่มอิ่มแต่ว่าไม่หมดแล้วคือเรายังไม่ได้ไปร้านที่แบบที่อยากไปอ่ะอีกเยอะเลย
อิ่ม ไม่หมด มี อีกเยอะมากวันนี้ก็ได้พาหลานๆพามาเดินเล่นทนร้อนมากเก่งมากขอบคุณหลานทั้งสองคนนะตั้งตาเต็มๆนะครับ ภารกิจเฮ้ย
พี่เพลงคนเดียว
เฮ้ยเพลงได้กุ้งเต้น
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
เอ้ยค่ะเต็มๆนี่ อันนี้คือที่
อ้าว
เฮ้ย
อะไร
อ้าว
อ้าว
อ้าวคุณไม่มีอาหารเกาหลีนี่เต้นเร็วไป
เต้นโชว์เลยเร็วๆไก่ย่าง
ไป ไป ไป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  ไป แห
เดี๋ยวกลับไปเล่นเกมด้วย เดี๋ยวนี้กลับไปเล่นเกมด้วยเลย โอเคฮะ ทุกคนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ กับไปให้สุดเขต Channel นะฮะกับรายการล็อคคิวฮะ แล้วเจอกันใน EP ถัดไปนะครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันครับผม ไปก่อนฮะ เจอกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
ขอขอบคุณจ๊อดแฟร์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำครับ
อันนี้ไม่เผ็ดกินนะไม่เผ็ดไปกินนะไม่เผ็ด
ขอร้องจริงไม่ไหว
อันนี้มันไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดก็บ้าแล้ว
นี่ ดูตานะน้ำตาไหล
อันนี้ไม่เผ็ดบอกให้เขาเอาพริกเพิ่มกัน
เอาพริกเพิ่มอันเดียว
ไม่ไหวพี่เอง
อันนี้ไม่เผ็ด
นี่ตอนนี้หรืออะไรแบบ
ก็สั่งมา
โอ้ยเผ็ดอ่ะ
อันนี้มันไม่เผ็ด
เราอยากเสียของว่ะเผ็ด
ฮะ
เราอยากเสียของ
วันนี้เผ็ดจริงเผ็ดจริง
อันนี้มันไม่เผ็ดแล้ว
พี่ว่าเขตยืนดิ
อ๋อ
นมสดนะ
พี่เพลง
ทำไมชิม
ใส่อะไรอ่ะไม่ใส่อะไรใช่ไหมใส่อะไรลงไปอ่ะ ใส่อะไรลงไปอ่ะ